ทุกๆคน สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย
คือพระธาตุที่ได้สร้างใหม่
เปรต อสุรกายสัมภเวสี ภูตผีปีศาจทั้งหลาย ดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ที่ต้องได้รับทุกขเวทนา อยู่ในเมืองมนุษย์โลกก็ดี อยู่ในเมืองนรกโลกก็ดี รอการตัดสินก็ดี อยู่
มันไปทางไหน
ขอโมทนากับทุกความตั้งใจทั้งเบื้องบนและเบื้องล่าง
ไปไหน ไปไหน
โอ้หลายวันแล้ว
ตกไปตั้งแต่อยู่ตรงไหนกัน
มาแล้วมันไปที่บ้านสามัคคีใหม่นะ
เออมันก็ไปทางเนี้ยกัน
เดี๋ยวไปถามมันมีเดี๋ยวเนี่ยมาเดี๋ยวไป
ช่วยโทรมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไปไหน
ว่ามีเพื่อนมีผงลองโทรสกัดเขาเลยเดี๋ยวเขาหันเลย
เออ
เดี๋ยวเขาหันช่วยๆแล้วมันก็
บอกทหารบอกอย่างนั้นนะ
เอากูไป
ไปจำปา ไปบ้านจำปามู่นี่
เออจำปาตั้งที่ดอกหลวงอิน สามเต้า
เออ
ร้านหลอนนั้นไปออก
ไปจำปาป่ะน่ะ หมดเลย กำลังมา
เอามาเด็กๆ อยู่ไหน
ครับตะกรุดแข็งกำไรชีวิตครับญาติโยมท่านใดต้องการที่มอบอยู่นะครับนะ
จุดที่ต้อง ขอนะครับคือส่วนท้ายของไม้นะครับ เราจะไม่ ไปลูบหรือไปตีนะครับ ทางเข้าด้วยญาติโยมที่มานะครับเดี๋ยวใครอยากจะร่วมบุญเรื่องของ เป็นเจ้าภาพสมุดดินสอนะครับ เดี๋ยวมารับปฏิทินนะครับส่วนสมุดดินสอก็ใส่บาตรพระเณรเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เดี๋ยวมาที่ซุ้มบุญนะครับ สำหรับพระอาจารย์นะครับ ท่านใดที่ร่วมกับท่านใน20 บาทก็อย่าลืมขอตะกรุดกำไรชีวิตของดีจาก พระอาจารย์ด้วยนะครับ